ก่อนที่จะไปรู้จักกับไซมัสคัสนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่สาวคนสวยก่อนนะคะ ขอบคุณพี่แก้วค่ะ ซื้อองุ่นพวงใหญ่ๆมาฝากนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะว่าไซมัสคัสมาจากไหน
ตามแบรนด์อินไซต์ องุ่นไชน์มัสคัส และกฎหมายป้องกัน องุ่นไชน์มัสคัสถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาจากศูนย์วิจัยพืชผลไม้ของญี่ปุ่นในปี 1988 ซึ่งถูกขายภายในประเทศด้วยราคากว่า 2,000 บาทต่อพวงและส่งออกในฐานะองุ่นระดับพรีเมียม
รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าไซมัสคัสมาจากไหน อร่อยเนื้อแน่นมากเลยค่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กรอบ หวานแต่ไม่หวานเจี๊ยบ แล้วก็มีกลิ่นหอม เนื้อนุ่มๆหนึบๆ เวลากินเราจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากองุ่นสายพันธุ์อื่นๆ ไซมัสคัส อร่อยมาก ชอบตรงเนื้อแน่น แล้วก็ไม่หวานจนแสบคอ แต่ราคาก็ยังแรงอยู่นะคะ แต่ว่าอร่อยคุ้ม ใครที่ยังไม่เคยชิมนะคะ เจอตามตลาดลองซื้อมาชิมดูเนาะ อร่อยคุ้มค่าจริงๆค่ะ คุ้มเงินอะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ชอบมาก ไซมัสคัส มองเผินๆเขาเหมือนของปลอมนะคะเพื่อนๆ เนาะ เหมือนของปลอม แต่ว่าเป็นของจริง อร่อย มากินด้วยกันนะคะ